สวัสดีครับ <laughs> ยังสิไปเขาค่ายแล้วบอ นี่เสื้อนี่เปื้อนอะไร ยังไม่ถึงโรงเรียนเลยเปื้อนเลยนะ
ไม่รู้
เนี่ยอุ้มแมวแน่ๆเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
เปื้อน
แมวอยู่นี่
นั่นแหละเล็บมันก็โดน แมวไปขี้มาแล้วก็อุ้มแมวแล้วหนุ่มใช่ไหม เอลินอุ้มแมววันนี้ก็ลอกมายัง โอ้ยแต่เว้นกันล่างคืน หกโมงสี่สิบกว่าแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยแม่สอนตัว
ดีใจไง ดีใจไงจะได้ไปโรงเรียน <laughs> จะไปโรงเรียนแล้วมีเฮง มีเฮงขึ้นมาเลยไง โหลดไลน์ไปเลยวันจันทร์ วันจันทร์วันทำงาน สวัสดีวันจันทร์วันทำงาน ปุ่นนะปุ่นนะไปตบมือยังไงกัน <laughs> เพื่อนเมื่อวานเพื่อนนินขอสามชาไปด้วย ในขับรถผ่านอะ ขอสามชาอันนั้นเขาเรียกไม้ไผ่อะไรน่ะ ไผ่อะไรดูข้างหลัง เขาเอิญไผ่อย่างทุกคนเนี่ย เขาเรียกไม้ไผ่อะไรเป็นปองๆงามอยู่เลยเนาะนี่เนาะ มันกินได้ไหมฮะ ไหนรถมายัง มาแล้วเหรอ อย่าลืมสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมสวัสดีครับบ๊ายบายแม่ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย เฮ้ยดูแมวจะไปด้วยนะ แมวเล่นอยู่โน่นนะ แมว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  แมวแมว นั่น <laughs> ไปละขึ้นรถละแต่รอรถหลายอยู่ รถยังหลายอยู่เลย รถเยอะมาก